เปาบุ้นจิ้นเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เป็นขุนนางสมัยราชวงศ์ซ่งแม้เปาบุ้นจิ้นจะเสียชีวิตมาเกือบพันปี แต่ด้วยชื่อเสียงคุณธรรมผลงานในด้านการตัดสินคดีทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม นอกจากนี้แล้วเครื่องประหารก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ มีจำแนกการใช้งานตามชนชั้น เช่น เครื่องประหารหัวมังกรสำหรับชนชั้นสูง เครื่องประหารหัวสุนัขสำหรับประชาชนทั่วไป และเครื่องประหารหัวเสือสำหรับขุนนาง
น้ำเสียงร้อนรนข้าน้อยขอความยุติธรรมให้ข้าน้อยด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ว่าความเถิดเจ้ามีเรื่องอะไร
ข้าน้อยไปซื้อสร้อยคอทองคำจากพ่อค้าเหลียงมาเมื่อวานตอนเย็น แต่พอข้าน้อยมาตรวจสอบดูแล้วพบว่าเป็นของปลอม พอข้าน้อยไปถามพ่อค้าเหลียงพ่อค้าเหลียงกลับตอบว่าข้าใส่ร้ายและปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ของปลอมเจ้าค่ะ
ใต้เท้าข้าว่าเรื่องนี้มีความจริงอันซับซ้อน ข้าขอไปเรียกพ่อค้าเหลียงมาสอบสวน
ดีแล้ว ไปนำตัวเขามา พ่อค้าเหลียง เจ้ามีสิ่งใดจะพูดกับข้อกล่าวหานี้หรือไม่
ใต้เท้าข้าน้อยขายแต่ของแท้ขอรับสร้อยทองคำที่ข้าน้อยขายให้แม่นางหลิว เป็นทองคำแท้แน่นอนขอรับ
แล้วเหตุใดนางหลิวจึงกล่าวหาว่าเป็นของปลอมล่ะ
ข้าน้อยไม่ทราบขอรับ อาจเป็นเพราะนางสับเปลี่ยนสร้อยทองคำไป แล้วกลับมากล่าวหาข้าน้อยขอรับ
หมาหั่นจงนำสร้อยนั่นมาให้ข้าดู อืม สร้อยนี้มีรอยสลักคำว่าเหลียงหยงใช่หรือไม่
ใช่ขอรับใต้เท้า ข้าน้อยสลักไว้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเป็นของข้าน้อยขอรับ
แต่รอยสลักกลับถูกขูดออกไปบางส่วนด้วยนะ เจ้าจะอธิบายเรื่องนี้ได้ยังไง
เออ ข้าข้าน้อย
ใต้เท้าเขาว่าเขาดูมีพิรุธนะ
มาท่านจงนำสร้อยนี้ไป ช่องทางอื่นตรวจซะ
ขอรับ
ใต้เท้า ช่างทองยืนยันว่าสร้อยคอนี้เป็นทองคำปลอมมีเพียงส่วนเดียวที่เคลือบด้วยทองแท้
ใต้เท้าเห็นหรือไม่ว่าข้าน้อยถูกเอาเปรียบ
พ่อค้าเหลียงเจ้าจะปฏิเสธอีกหรือไม่
ใต้เท้าข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยแอบสับเปลี่ยนสร้อยทองคำเพื่อลดต้นทุนได้โปรดเมตตาข้าน้อยด้วยเถิด
การค้าควรตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์แต่เจ้าไม่เพียงทำลายชื่อเสียงของตนเองเท่านั้น แต่เจ้าอาจ ยากนะเอาไหมการค้าควรตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์เจ้าไม่เพียงทำลายชื่อเสียงของตนเอง แต่เจ้ายังหลอกลวงผู้อื่น ข้อของเจ้าคือ การเคี่ยนยี่สิบที และริบทรัพย์ เพื่อชดใช้ที่นางมาอยู่
ขอบพระคุณที่เมตตาขอรับ
ปิดคดี นำตัวมันไปสำเร็จโทษ นำตัวมันไป ลุกขึ้นมานี่ นางหลิวทรัพย์สินของเจ้าจะได้รับการคืนสู่มือ จงใช้มันด้วยความระมัดระวัง
ขอบพระคุณที่ช่วยเหลือข้าน้อยค่ะใต้เท้าเปา ใต้เท้าท่านคือผู้ที่มีความยุติธรรมอย่างแท้จริง
ความยุติธรรมต้องไม่ล่าช้า คนผิดต้องได้รับโทษ คนถูกต้องได้รับการปกป้อง
หลงบังหลงเยา ลูลูลู ลู